สวัสดีเจ้าพวกโง่วันนี้เรามาอยู่กับเกม cookie clicker นะ ก็เรียกยังไงเหรอ ก็แค่ คลิกที่คุกกี้ ต่อไปเล่นการอัปเกรดเนาะ อะไรแบบนั้นแหละ ก็วิธีเล่นนะฮะ โอเค ก็มีคลิกให้แล้ว เย้ คลิกต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีคุกกี้ลอยลงมา น้ำนี่คือนุ่มนะเนี่ย โอเค น้ำข้างล่างนะ น้ำข้างล่างสีขาวๆอ่ะก็คือนุ่มนะ คุกกี้จิ้มนุ่ม อะไรอีก เปิดสิ มีกล่องให้เรามานะฮะ โอเค มีคุกกี้35ก่อน มี35ชิ้นก็ชิ้น แล้วก็คุกกี้ทอง5ชิ้น แล้วก็มีน้ำช็อกโกแลต ทั้งหมด โอเค น้ำช็อกโกแลต โอเค ส่งป้ามาได้ เอานี้แล้วกัน นี้ เอานี้ นี้ โอ้ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อ๋อ ช็อกโกแลตจะเพิ่มประสิทธิภาพให้เรา กดคลิกทีละ20 30 โอเค clicker ดีที่สุดเอาไป คลิกอัตโนมัตินะ โอเค คลิกต่อไปเรื่อยๆนะ เป็นเกม clicker อย่างที่เราเคยคลิกกัน Open Open เปิดปึ้ม คุกกี้ 2,030 ชิ้น แล้วก็คุกกี้ทอง 7 ชิ้น แล้วก็อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ ฝนคุกกี้มั้ง ฝนคุกกี้ มา ฝนคุกกี้เนี่ย ฝนคุกกี้ ไม่น่าจะใช่ฝนคุกกี้หรอกฮะท่านผู้ชม อุ้ย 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 ตกมาเร็วมาก กดไม่ทันเลย ถึงขั้นกับกดไม่ทันนะ ใหม่ละ3,030 ชิ้นคุกกี้ แล้วก็คุกกี้ทองคำ11 ชิ้น แล้วก็ช็อกโกแลตอีกแล้ว แล้วก็ clicker อีก ขอบคุณครับ ซื้อของอีกสัก ไหนกันเหรอ มา ขี้เกียจเราเอามา ว้าว คุกกี้อวกาศ clicker จะเต็มละ อะไรอีก คลิกต่อ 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 โอเค ไปหนึ่ง โอเค คุณยายไม่รู้ทำอะไรได้นะ แต่ก็ซื้อๆไว้ก่อนเนาะ น่าช่วยเราเพิ่มหรอมั้ง อุ้ย คุกกี้ทองคำกดไม่ทันอีกละ นม อ๋อ ก็คือจุ่มนมใช่ไหมจุ่มนม อ๋อ ก็คือเป็นการ พลิก มาละไม่ทันอีกแล้ว ไม่ทัน ทันละ ทันแล้ว เหมือนเป็นการจุ่มนมนะ และทุกครั้งที่เราคลิกเนี่ยมันคือการกินใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าเป็นการทำคุกกี้ไม่รู้อะ แต่เห็นคุกกี้ข้างหลังลอยลงมานี่ข้างดีจริงๆ น่ากินมากอะไรอีกนะ คืออะไร อ้าว โฆษณาเฉย
Shopee Fashion and Beauty Sale ทุกลุคทุกเที่ยงโค้ดเปรี้ยง
เดี๋ยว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 
50%ทั้งแฟชั่นตัวแม่ และ beauty item ตัวดัง แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ ส่งฟรีต้อง
โอ้โห เอาโฆษณาก็ไป เอากระบัก ไม่เอากระบัก โอเค ไม่เอา ไม่เอา กดต่อไป กดต่อไป อึ๊บ นี่ดูหน่อยสิ บ้าละกัน โอเค ซื้ออะไรไม่ได้ อีนะ โอเค อะไรอ่ะ What คุกกี้นอกโลกเรียงไง อ๋อ ค่าคุกกี้ยังไง อ๋อผมต้องรีบกดใช่ไหม โอเค อู้ ผมต้องรีบกดละ รีบกด แล้ว โอเค มาละ ไหน นี่ไง นี่อีก นี่อีก นี่ไงไม่ทัน ซื้อ clicker เต็มไปเลยดีกว่าไหม มา เบียร์เกือบเต็มแล้ว <coughs> นี่แน่ นั่นอะไรอ่ะ อู้โดคุกกี้ โอเค clicker จงเจริญ โห เสียงนี่เหมือนกินเลยเนาะ มาละ นี่ไง นี่ไง โอเค เอามาละมาละมาละ มาอีกแล้ว มีอีกไหมไม่มีแล้วเนาะโอเค อู้ clicker up level บึ้ม ตรงไหนอีกไม่อะไรอีกไม่มีแล้วเนาะ อ๋อคือแบบว่ายิ่งกดยิ่งเราเอาคุกกี้จุ่มนมใช่ไหมนะอ๋อ เรายิ่งกดเรายิ่งเอาเรายิ่งอยู่ใกล้นมขึ้นเรื่อยๆนะ ยิ่งกดรีบๆกดรีบๆกดรีบๆกด จนกว่าจะจุ่มนมทั้งอันเนี่ย คูณ5ละ โอเค อุ้ยอุ้ย ผมคลิกจนแบบว่า โอ้โห แน่นอนถ้าใครแบบว่า เป็นคนที่ปวดนิ้วอยู่แล้วแน่นอนไม่ควรเล่นเกมนี้ clicker เนี่ย เกม clicker เป็นอะไรที่โคตร ปวดมือมากๆปวดนิ้วไม่ใช่ปวดมือ แล้วมันเกมนี้มันมีมุมโฆษณาด้วย เฮ้ย เอาต้องกดหยุดด้วย นี่แน่ clicker จนกว่าจะเต็มอ่ะ เอารูปนิ้วเนี่ยจนกว่าจะเต็ม เป็นรูปนิ้วในคอมนะนี่ <coughs> คูณ5คูณ5คูณ5โอเค คูณ5จะได้40ต่อคลิกนะฮะ ได้ไหมละ นี่ไงไม่ทัน นี่ไง นี่ไงไม่ทัน มาอีกละมาอีกละ นี่ไง อีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ไอ้ดิ ต่อเลย กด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  โอ เค คูณ4คูณ4คูณ5แล้วก็คูณ5เยี่ยม มาดี อี มาละมาอีกละ มาอีกไม่ทันอีกละ มาแล้วก็ไม่ทันอีกแล้ว ไหนนี่ไงนี่ไงไม่ทัน <coughs> กดไม่ค่อยทันนะ <coughs> โหกดจนเหนื่อยไม่รู้เลยเนี่ย คือเกมนี้มันต้องคลิกอะ คลิกแล้วก็จ่ายคลิกแล้วก็จ่าย โอ้ย พักก่อน เหนื่อยนิ้วมากมากเลย นี่แน่ซื้อบ้านสักหน่อยสิ คุกกี้ฟาร์ม อยู่อันดับ 4,000 เลยแฮะอันดับนี้ นี่ไง นี่ไงไม่ทัน แมวอะ อุ้ยอุ้ยอยู่ดีได้เลย ได้เฉย อ๋อคือว่ากล้องหาย เอ้ยนะผมขอดูลำดับหน่อย ลำดับมา เดี๋ยวต้องพุ่งขึ้นฟ้าได้เลย วื้อมาแล้ว ไอ้นี่มาแล้ว อืมฮึแล้วก็กลับสู่สภาพเดิมสภาพเดิม clicker ช่วยฉันด้วย มาแล้วมาแล้ว นี่ไงนี่ไง นี่ไงไม่ทันคิดว่าไม่มีแล้วแหละ นี่อะไรนะ โอ้ เดี๋ยวก็ดูไหนก็ดูไหน อันดับมาแล้ว อยู่อันดับ 3,000 กว่าๆแล้วอันนี้ หลังจากอยู่ลำดับ 4,000 กว่าๆโอ้โห กูใส่ละ โอเค ต้องหยุดด้วยนะอันนี้ ไหนมีอะไรอีก อะไรอีก นุก อุ๊ ขอบคุณครับ มีการจัดอันดับด้วยนะ ทัน ไม่ทัน อันดับ
เมย์เอ้ยอ่านทำไมเว็บ
นี่คือคุกกี้ทองจะมาจนแบบว่าเปิดคลิปไม่ได้ใช่ไหมนะโอ้โห เกินไป
เกมมือถือโปเกมอน 3D มาแล้ว ขอแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ แนะนำให้ฝึกโปเกมอนเหล่านี้
ไอ้ C Factory คืออะไร เอาก่อน S Factory X Factory กี้ Content คุกกี้ คุกกี้โคลเนอร์ C Curve C Curve ปะไม่รู้ Atomic C อะไรอ่ะ Alien Robot อะไรไม่รู้นะ อันนี้ก็คือ Lab 2 V2 เนาะ Take CX นาโนคุกกี้ อันนี้อะไรไม่รู้ ไวรัสคุกกี้ ไวรัสคุกกี้ แล้วก็ โปรโตคุกกี้ ไซแนปติกซี ไฮโดรเจนิกคุกกี้ ไม่ละ มีอะไรอีก ยูเรเนียม 4ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ พลูโตเนียมปะ C ที่แปลว่าคุกกี้ปะคลายโปรใช่ไหม เกนกลายตัวไม่รู้ว่ามูนซี มูนคุกกี้มูนคุกกี้ดวงจันทร์ แกเล็กซี่สี่ คุกกี้กาเล็กซี่ กาเล็กซี่เอ็กซ์ คุกกี้แฮกโหแฮกเกอร์คุกกี้เนี่ยนะ แล้วก็คุกกี้ก็อด พระเจ้าคุกกี้ พระเจ้าแห่งคุกกี้นะ โอเค ก็รู้สึกว่าจะเยอะขนาดนี้น่าจะ คลิกกันยาวนานนะ ก็รู้สึกว่าต้องพอแค่นี้ก่อนละกัน โหคลิกก็จนเหนื่อยมือแล้วนะ โอเคนะ เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับ นี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไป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 เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอ้คุกกี้กำลังจะได้ละ คุกกี้ก่อนสักตาหนึ่งเอาไหม อุ้ย อุ้ย มาได้ไงไม่รู้ แต่คุกกี้กำลังจะได้ละ 13 2 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 คุกกี้ไปถึงช็อกโกแลต ช็อกโกแลต แลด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  เย้ เยี่ยมช็อกโกแลตคุกกี้ คุกกี้จิ้มช็อกโกแลต อู้ อยู่ในอันดับ 2,000 อันละ โอเค แค่นี้ละครับ